ถ้าพูดถึงอากาศเย็นๆ วิวภูเขา หลายๆคนคงนึกถึงบรรยากาศทางภาคเหนือนะครับ วันนี้มีสถานที่หนึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ นั่นก็คือ Kao Yai Thieng ที่ตั้งอยู่ในอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานั่นเอง เดินทางโดยรถยนต์จากกรุงเทพจะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง จะมีกิจกรรมมากมายให้เด็กๆได้เล่นและเรียนรู้ มาดูกันครับว่า Kao Yai Thieng จะสนุกกันสักแค่ไหน
วันนี้เรา มาดูดาว ร้านอาหารที่ Kao Yai Thieng นะครับ ดูวิวสิครับ
อากาศเย็นสบายกำลังดีเลยครับ ลมอาจจะแรงไปนิดนึง พัดเจ้าหัวกระจุยเลย เช้านี้ฝากท้องที่ร้านมาดูดาวก่อนนะครับ หิวมากครับเลยถ่ายอาหารไม่ทันเลย ถ้าใครแวะมาชิม ลองทานหมึกน้ำดำดูนะครับ ไม่เชื่อดูปากผมสิครับ ดำจริงๆ อีกเมนูที่แนะนำนะครับเซอร์ลอยสเต็กจิ้มแจ่ว จัดว่าเด็ดพ่อกับแม่บอก วันนี้ก็จะมาพักที่ Yaithieng Hill Resort นะครับ บ้านพักจะมีชั้นดาดฟ้าด้วยนะครับ มองเห็นวิวภูเขาสวยมากเลย ที่ยายเที่ยงฮิลก็มีหลายกิจกรรมให้เลือกทำเหมือนกันนะคะ มีโต๊ะพูลโต๊ะปิงปอง และเกมปาลูกดอก เด็กๆควรมีผู้ใหญ่ดูแลด้วยนะครับ และที่สนุกที่สุดก็คือการขี่ ATV นั่นเอง
นั่นแหละด้านขวาเนี่ยไป สนุกเหรอ นี่ขับอะไรรู้ไหม เอ ฮะ พี่เขาเป็นสนุกไหมครับ
ได้รถคันใหญ่
โอ้โห
ABC
ABC เขาเรียก ATV
ATV
วันนี้ใช้ค่าขับด้วยโอ้โหมันไม่ธรรมดาแล้วนั่นเนี่ย ฮะ
ไปเลย
ไปเลยเหรอ ครับ ไปอย่าผ่อนอย่าผ่อน ขึ้นมาถ้าขึ้นมาอยู่อย่าผ่อนลง
และก็มีสนามฟุตบอลให้ออกกำลังกายด้วยนะครับ
อ่ะมันอะไรเบส
ถ้าใครมองหาที่พัก และมีกิจกรรมสนุกๆให้ทำ ขอแนะนำ Yaithieng Hill Resort ถ้าใครสายแคมป์ที่นี่ก็มีลานกางเต็นท์ให้ด้วยนะครับ วันนี้สนุกมาทั้งวันแล้ว ขอไปพักผ่อนก่อนนะครับวิวตอนเย็นสวยมากเลยครับ เจอกันพรุ่งนี้ใน episode หน้านะครับ สวัสดีครับ